เฮ้ฮัชชา สลามนายบางนำลิเกมาให้ชม แกมาแล้วจ้าคณะเชิญยิ้ม ลิเกสลามมาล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 า ลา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  ลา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 ฮ่าฮ่าเฮเฮอยากชมลิเกเชิญเล่เข้ามา สวัสดีทุกท่านนะครับท่านผู้ชมอยู่ในห้องส่งและท่านที่อยู่ทางบ้าน วันนี้ ตลกเชิญยิ้มยุคอวกาศหมายความสลานจากท่านครับ และที่บางถืออยู่สองตลับนี้ไม่ใช่อะไรนะครับนี่คือตลกคณะเด๋อดูดีชุดที่6ชุดกราบเท้าพ่อแหวงนะครับที่พี่เด๋อเขาฝากมานะส่วนอันนี้ครับอันนี้ของบางเองเลยตลกเชิญยิ้มยุคอวกาศทำเทปชุดแรกออกวางตลาดจำหน่ายแล้วนะครับและท่านต้องจำไว้ให้แม่นนะครับของจริงต้องมีคนอ้วนใส่เสื้อสีเหลืองนะครับท่านจะไปซื้อของปลอมตลับแดงอันนั้นไม่ใช่ของจริงนะครับเอาวันนี้บางแล้วนำลิเกมาให้ชมลิเกในท้องเรื่องเพื่อนเราเผาเรือนพบกับเลขในท้องเรื่องเลยครับ ว้าย ทำยังไงลิเก เพลงของเราเป็นไงครับสวยไหมฮะ เดี๋ยวแม่ ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้
ถึงว่ามืดไปหมดเลย พระเอก
ครับไม่ต้องบอกเขาว่าเขาทราบครับ
เพชรให้เต็มตัวไปหมด อย่างนี้เขาเรียก Family เพชร
โอ้ครอบครัวเพชร
เพชรทั้งตระกูล
ใช่สิ เฮ้ย ยังไงฮะ ร้องเลยครับ ร้องเลยฮะไม่ต้องเกรงใจครับร้องเลยฮะร้องเลย เป็นอะไรนี่แก
ขาหายข้างนึง
อ้าวตายหาแล้ว
แล้วจะลำยังไงเมื่อกี้ยังอยู่เลย
เมื่อกี้เดินมาหรือเปล่า
เดินมาเมื่อกี้มันอยู่
เดินยังไงเดินยังไง เดินมา
เนี่ย ขาหายข้างนึงเลย
แล้วจะเล่นยังไงได้เราเมื่อกี้จูก็เดินมาเดินมายังไงเล่า
เดินมามันอยู่อะ
อ้าวเดินมาสิอ้าวเดินมา
เนี่ย ขาหายจริงๆด้วย แล้วชายพจน์จะทำยังไง
ตายแล้วพ่อรูปรอเอาใหม่ที่นึกให้ดี
ๆก็นั่งทับไว้ หายใจหมดเลย
ใจหาย
สาวๆเอ้ยเชิญยิ้มจะบอกให้ จะขอเตือนใจ แล้วจงจดจำถ้าสิ่งไรไม่ควรจะด่วนทำโปรดจงจดจำอย่าทำคลุมเครือ แหนบดี
ลำเลย
ไปจะเลยยนมาแล้วแหนบดี
โอ้
เอ่ยจะคบคนนะให้ดูที่หน้า จะซื้อผ้า ให้ดูที่เนื้อหากแม่นไม่เชื่อประเดี๋ยวจะต้องช้ำใจ
โหลำสวยจริงๆ
โชคดีไปจะเลยยนมา ถึงยามจะลุกก็ควรระวัง ถึงยามจะนั่งก็ควรระวัง
เตือนผู้หญิง
จะลุกจะนั่งข้างๆใคร จะจามจะไอก็อย่าให้ดัง โอ้ ละน้องเอ๋ยโอ้ ละพี่เอ๋ยเชิญยิ้มนี้จะเอ่ยละคำขึ้นมาต่อตั้งท่านเกิดเป็นผู้หญิงมันมีแต่สิ่งพลาดพลั้งจะคิดมีลูกมีผัวจะปวดหัวภายหลังเพราะท่านเป็นผู้หญิงมันมีแต่สิ่งเสียทางอีกหน่อยจะนั่งร้องคลางมาท้องกลางเป็นจรกา
โอ้โห
ลำสวย
แหนบดีจริงๆพระเอก
ไปจะเลยยนมา
โอ้ดี
นี่มือนะฮะอย่าคิดว่าไม้ตีแบตนะครับ
ทำไมมันกลางอย่างนั้นนะฮะ
ทำนามาก่อนจะเล่นลิเก
อ๋อ
ชีวิตของชายพจน์เกิดมา
อุ้ยชื่อเพราะด้วย
ชื่อพ่อ เกิดมาสบายมาก
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยรวยเสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแยกกันเวลานี้มาเป็นคนสนิทของท่านพ่อเมือง
ฮะ
ครองเมืองสนามเป้าอยู่
พ่อเมืองคนนี้นะ
พ่อเมืองคนนี้ท่านเก่ง
ครับ
และอย่างมีเขาว่ามีน้องสาวอยู่คนน้องสาวพ่อเมืองนี่พ่อเมืองเขาบอกสวยมาก
แน่
แต่เราก็ไม่เคยเห็นหน้าเลยเพราะเวลาพ่อเมืองจะไปไหนด้วยแกเอาถุงน้ำแข็งงวมหัว
บ้าเขาเอาผ้าสวยๆคลุมหัว
ก็เลยไม่เห็นหน้านี่เห็นคนใช้ในบ้านพ่อเมืองเขาพูดกันว่าน้องสาวไปเที่ยวงานฉลองกรุง200 ปีแล้วไม่รู้หายไปไหนเลย
สาบสูญไปเลย
เห็นท่านพ่อเมืองบอกว่านัดประชุมกันพร้อมแต่ใครตามน้องสาวได้เขาจะมีรางวัล
โอ
นี่ไป้หาพ่อเมืองดีกว่า
ครับ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปเรามาเดินกุ๊บกับทำบุญละปางไถหนอจะได้ร่วมหอแล้วก็แม่ก๋วยจับ
เราจะพาท่านมาพบกับท่านพ่อเมืองแห่งสนามเป้าครับ
แมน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 
มาแรงจัด เขาเรียกว่ามาแรงจัด เจ้าเมือง ไม่ต้องบอกก็รู้
สวยเหลือเกิน นั่งเป็นสง่าราศี
Feeling nothing more than feeling โอ้ยเสียงนอก
ท่านพ่อเมือง
ที่ดิน
แล้วจะทำยังไงจะไปตามน้องสาวเราได้ยังไง
แต่เร่งได้ถ้าเรารีบเร่งได้แต่ไปตามเจอแล้วผมอาจจะกลับช้าซะหน่อย
บีคอร์ส
เพราะผมวันที่15จะเลยไปชลบุรี
ออกไปชลบุรี
ลุงหวาดเขาเปิดหนังรักรุ่นปู่มีดนตรีสุรชัยดาราไปเปิดตัวที่นั่นอาจจะกลับช้าคราวนี้มีข้อแม้ว่าถ้าผมตามกลับมาเจอมีของขวัญไหม
มีสิผมจะให้ไง
แล้วสมมติว่าถ้าไปเจอล่ะ
ถ้าไปเจอแต่มีข้อแม้ว่าถ้าเจ้าไปเจอน้องสาวเราแต่ต้องตัวน้องสาวทำให้น้องสาวเรามีราคีคาว เจ้าต้องโดนประหารชีวิต
ประหารชีวิตโดยวิธีใด
เจ้าจะโดนตัดหัว
ถูกตัดหัว แล้วรูปร่างอย่างผมทำไมมีหัวตัวเดินทุเรศตายเลย
แน่ ไม่เข้าใจตัดหัวหมายความยิงเป้าโป้ง
ยิงตรงอื่นไม่ได้เหรอครับ
ไหน คือจะประหารชีวิตครับจะฆ่าเจ้าอ่ะจะฆ่าเจ้าเข้าใจเปล่า
สมมติว่าผมไปผมถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้สมมติถ้าเจอเดินทางกลับมา
กลับมา
น้องสาวพระองค์เกิดเป็นแดด
เป็นลม
เป็นลมเพราะโดนแดดล้มลงไปหม่อมฉันถูกตัวไม่ได้
ไม่ได้
ใช้ไม้เขี่ยให้กลิ้ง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 มาบ้านได้ไหม
ที่ตายแล้ว
ก็มือจับไม่ได้เนี่ย
น้องสาวฉันไม่เป็นหมูนะ เจ้าหาผ้าคลุมแล้วอุ้มน้องสาวเรากลับมายังเมือง
รับภาษาพ่อเมืองไปแล้วผมจะรีบไป ผมจะลาท่านไปแล้วผมจะรีบไป
จงรีบไปจงรีบไปเจ้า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 จงรีบไป
ผมจะไปผมจะไปท่านก็ไม่ต้องไปแล้วผมจะลาท่านไปแล้วท่านไม่ต้องไป
เจ้าไม่ไปข้าไม่ไปแล้วใครจะไปถ้าเจ้าไม่ไปจะข้าไม่ไปแล้วใครเลยจะไป
แกไม่ไปแกไม่ไปฉันนี่แหละจะไป
เดี๋ยว
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ก็ไม่ไปกันสักที
อย่าเพิ่งไปเลยครับก่อนที่จะไปผมจะเจอนางเอกหรือเปล่าขอเชิญพบกับสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยว
ไปไม่มาเลย ชีวิตเอ่ยของสาวน้อย มันให้เศร้าใจ ใจหาย เกิดมา มันทำใจ แป้งปลาลอนี่หอมจริงๆนะคะ สุพรรณษา นั่น อุ้ยหอมเย็นละลื่นละลื่น จากที่กายมา ช้ำอุรากะกิ่งกิ่ง เปาลอหอมดีจริงๆนะคะ เหมือนทุกสิ่งขัดสน ใจช้ำจนใจหาย ไม่รู้จะร้องไปยังไง ไปไม่ได้แล้ว ลงไม่ได้จริงๆ เปาโลดีจริงๆนะคะ อยู่คนเดียวกลางป่า โอ้ เปาโลหอมชื่นใจเย็นสบาย คิดถึงพี่ชาย เปาโลจริงๆ น้ำตามันไหลล้นปี อานิสงส์ใจประเสริฐ ลูกไก่ไปเกิดเป็นไก่ ลงไม่ได้ ชีวิตของหญิงว้าเหวจะเกิน มาอยู่กลางป่าเขาลำเนาไพร พลัดหลงมายังไงก็ไม่รู้ อยู่ในเมืองก็ดีแล้วพี่ชายอะสิ ให้หนูมาเที่ยว2 ปีในกรุงเทพแล้วหนูก็หลงมาในป่าอย่างเงี้ย โอ้ย
พบแล้วพบมาแล้ว มันเทศ
อุ๊ย เสือ
ไม่ใช่เสือไม่ใช่โจรไม่ใช่สาง ผมชายพจน์ครับ
แล้วเดินมายังไงกลางป่าอย่างนี้
สวยเหลือเกิน lady beautiful girl around the world
เฮ้ย
เกิดมายังไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไหนเลยแขนใหญ่เท่าขาโต๊ะบิลเลียด
เด็กมันกำลังอวบ
น่ารักมากน้องสาว
เอ้ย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 เปาโลช่วยด้วย
น้องสาวน่ารักมาก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาถึงมาจับมือถือขาเขา
อะไรจับมือแค่นี้ต้องผลักด้วยเหรอ
ตบมาสิเมื่อกี้อ่ะ
อวดดีไงเอาสร้อยมา
ว้า เอ้ยเอ้ย
เก่งจริงตบใหม่สิ
ตบไม่ก็ได้ทำไมนี่
เก่งจริงตบอีกทีสิวะ
ตบอีกก็ได้ทำไม
ตบให้แรงกว่านี้สิ
เอาดิเอาดิ
ตบอีกที
นี่นี่นี่
แป้งเปาโลนี่เจ็บหน้าดีนะครับ เอ้าระหว่างจมูกกับมือ
รู้สึกยังไงก็ไม่รู้
ท่านผู้ชมนั่นจะถือกันข้างไหน ขอเชิญพนันละกันก็ได้ถ้าท่านจะเลือกข้างไหนละกันเราท่าน
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จะจูบมา
เดี๋ยวฉันแล้วก็จะถีบ
จะจูบหวา จะตบ
จะตบไม่รู้ไม่บอก
เดี๋ยวพี่จะจูบมา
เดี๋ยวฉันแล้วก็จะต่อย
จะจูบหวอ จะตบ
จะตบเลย
เดี๋ยวพี่จะจูบมา
เดี๋ยวฉันแล้วก็จะตบ
เอาจะจูบเสียให้หลบไม่ทัน
นี่เหรอ อะไร
ไปเลยไปเลยหุยหยุดหยุดหยุดหุย
อะไร
เป็นน้ำโหนกก็ไม่บอก
ไม่ใช่น้ำหนวดอาบน้ำเมื่อกี้ตรงนี้ยังได้ไม่มันไม่แห้งอ่ะ
ไม่เอาเปาโลใส่
ก็ใส่แล้วมันจะไม่แห้งพี่มาถึงพอดี
ตบไหม รู้ว่า กำกับระนาดหน่อย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย สบายดี
ลูกสาวใครก็ไม่รู้ มีอย่างแล้วมาตบหน้าชายพจน์เกิดมาไม่เคยโดนตบ พอที่สุดแม่นางก็ตกต้องเป็นเมียของเรา ได้เสียเป็นเมียผัวกันก็สบายใจแต่ก็ตั้งแต่ได้กันมายังไม่รู้จักชื่อจักแซ่เลยสมมติว่าเราได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้ว สมมติว่าเราได้เสีย เป็นผัวเมียกันแล้ว แม่ทูลหัวของผัวแก้ว น้องแม่ช่างงามมาเรือลาย ได้เสียจนมีท้องแต่ไม่รู้ละว่าน้องชื่ออะไร
อ้าวทำไมพี่ไม่ถามซะก่อนล่ะพี่
ลืมถามชื่อจ้ะ
พี่เป็นใครมาจากไหนอ่ะ
มาจากในเมืองชื่ออะไรจ้ะหนู
หนูชื่อ ฮีสุดา
ซื้อดารัต
นะ
เทพตีฟ้า ตายแล้วเราบอกกับเจ้าเมืองไว้ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้องสาวถ้ายุ่งเกี่ยวกับน้องสาวโทษเราต้องถูกตัดหัว เหลือแต่ใบหู แต่จะหนีตัวรอดไปก่อนดีกว่าจะหลอกให้เมียเรานอนหลับแล้วเราจะหนีไป
หนูยังไม่ง่วงอ่ะ
โว้ ลิเกเขาป้องปากให้เขานินทากันเธอไม่ได้ยิน นอนถ้าพี่จะร้องเพลงกล่อม นอนละเสถิดน้องนอนละอย่ามัวอาวรณ์ละไลใจวันมองฟ้าคืนนี้ไม่มีดวงจันทร์จะกล่อมจอมฟันด้วยเพลงชาวนา กล่อมจอมฟันด้วยเพลงชาวนา เย้ แล้วเมื่อไหร่จะหลับเล่า ร้องเพลงกล่อมดันไปลูกคู่ นั่น เป็นฟาร่าฟอร์เซตไปหลับ เมียเราหลับแล้วรักก็รักหวงก็หวงดังดวงใจ เพราะสัตว์ประเภทนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อน ต้องหนีเอาตัวรอดถ้าขืนเราอยู่เราต้องตายแน่นอนเลยแท็กซี่ แท็กซี่เรียกสำล้อคัน
ไปแท็กซี่สักเรื่อง เพราะว่าเจอเลยมา ไอ้ผัวหายไปไหน ต้องใจจะหนีเราไป จะตามผัว จะต้องตามละรถท้องกับผัวแล้วนี่
โอ้ยร้อนใจเหลือเกินน้องสาวหายไม่รู้ทำไงโอ้ยฟังเต็มขำโอ้ยขำขำขำเดี๋ยวดูดีพ่อแหวง <laughs> กลุ้มใจเหลือเกินน้องสาวไม่รู้จักหาไม่เจอแย่เลยทหารเอก
ดีใจเหลือเกินทำไงอุ้ยฟังเทปอุ้ยเทปเชิญยิ้มอุ้ยชุดนี้ต้องมีคนอ้วนชุดเชิญยิ้มชุดแท้ต้องมีเด็กฮาร์ด
อุ้ย ใช่
ต้องมีคนตัวยาวใส่เสื้อสีชมพู
นี่ชัด เชอะจะเอะปิ้วปิ้ว น่ารักเป็นไง ปิ้ว
ไม่พบไม่ปะไม่เจอไม่เจอเลยครับ
I'm broken heart อีกแล้ว
มัวไปเช็คเทปตามแผงครับ
ไม่แล้วจะทำยังไงเนี่ยน้องสาวจะได้หายไป
ไม่เจอจะทำยังไงล่ะครับผมก็ไปตามหาจนทั่ว
โอ้ยสุดาลา
เด็ดพี่
สุดาอย่าเข้ามานะเข้ามาใกล้จะผ่าตัดเดี๋ยวนี้
สุดารัตน์
เพคะ
จากพี่ไป7 เดือน กระโปรงโตไม่ทันพุงเลยแล้วน้อง
ท้อง
ท้องแล้ว
และท้องนี่วันที่15จะไปชนในไงลุงหว่าก็เปิดหนังรักรุ่นปู่อะ
หนูก็ผ่าออกแล้วไปสิคะ
นี่ สุดารัตน์ ใครทำให้น้องสาวฉันท้อง
บอกไม่ได้
บอกข้าหน่อยได้บอกว่าใครทำให้เจ้าท้อง เป็นจังไหนบอกใครได้บอก
บอกว่าได้บอกว่าได้ก็กระด้างใจค่อยบอกว่าได้
มันเป็นจังไหนที่เจ้าบอกใครว่าได้
บ่ได้อายพันเอาเบาว่าได้บ่ไป
น่าบอกพี่ไปโลดว่าไผ่ทำท้อง
ว่าไปแม่ผู้ใดทำให้เจ้าท้อง
หยุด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  บอกกี่ครั้งกี่คนแล้วตลกเชิญยิ้มเป็นตลกในกรุงเทพ ว่าวลาวยังสั้นก็ได้หาพวกเขาเป็นลาว
นั่นแหละตัวหนักเลยล่ะแกตัวใช่เลยล่ะ
นึกว่า
ใครทำให้เจ้าท้อง บอกแกนี้บอกไม่ได้
นั่นน่ะ
ใครทำให้ท้อง ใครทำให้เธอท้องเธอไม่บอกฉัน
เสด็จพี่ไหมคะ
บอกว่าอย่าร้องไห้ ว่าอยู่กันหลายๆคนแล้วชอบบีบน้ำตา รู้ก็รู้ว่าชายพจน์เนี่ยเป็นคนใจน้อย
ไม่น่าจะร้องไห้ทำไมนักหนาเรื่องแค่นี้ท้องก็ท้องไปสิ
ก็อยากจะรู้ว่าใครทำให้เจ้าท้อง
เรื่องอะไรแล้วพี่ว่า
เราไม่ต้องบีบน้ำตาให้ชายพจน์เห็นด้วยเรา
ก็น่าจะบอกกันดูสิชายพจน์
เล่นกันเล่นกันดีๆดิรู้ก็รู้สรพงษ์เป็นคนใจน้อย
หมูแพ้แดดนะแก
ปีศาจปลาหมึก
น้อง
พี่คะ จะให้น้องบอกใช่ไหมว่าใครทำท้อง
ใช่สิ
ไหนๆเรื่องมันกันมาไหนๆมาแล้ว
โอ้ไหนๆก็ถึงนี่แล้ว
ไหนๆก็เกิดขึ้นแล้วที่น้องจะบอกเองก็ได้ไหมคะ ก็เสด็จพี่ไงแล้วไม่เคยทำให้น้องท้อง
ฮะ มันเป็นไปได้ยังไง พี่ไม่เคยคิดเลยพี่เคยพูดไว้แล้วว่าถ้าผู้ใดทำให้น้องฉันท้อง ผู้นั้นจะต้องโดนประหารชีวิต
ชีวิต
ชีวิต เมื่อเราทำให้น้องสาวเราท้องเอง เราไม่น่าจะอยู่ไปก็ไร้ค่า ตายโลด
เดี๋ยว พระองค์ตายสักคนจะทำไง
มา
เพราะแชร์ในคณะที่เล่นกันไว้ก็เปียขึ้นไปหมดแล้ว อยู่ส่งแชร์หมด ฉันเป็นคนผิด
ฮะ
ฉันต้องควรที่จะตาย
ผิดยังไง
จะขอตายด้วยเรื่อยๆน้ำแข็งนี่แหละ
มี
ทำไมเป็นซี่อย่างนี้ฉันตายดีกว่า แกน่ากลัวกว่ามีดอีก
ความผิดไม่ได้อยู่ที่ผู้ชายสองคนละ
ทำไมน้อง
ความผิดที่คนมาทำเทปมาหลายกันเชื่อมาคู่กันของปลอมก็มีของฉันยิ้ม หญิงอยู่ไปก็ได้บอก
ของจริงต้องเชิญยิ้มเขามีคนอ้วนถึงจะของจริง
สิ ถ้ามีคนผอมไม่ใช่ เงินหญิงก็ตาย หญิงก็ตาย
ยา อ้าว
ลูกออกพอดี
แทงแล้วมั้ยหรอ
นี่ไม่ได้ท้องจริง
ไม่ช้าสิ
แสดงว่าทางเนตรฉัน
ทางตา
หญิงแบบนี้ใช้ไม่ได้ โตแล้วแท้ทำตัวเป็นมืออมเด็ก
เด็กอมมือ
นั่นแหละให้เพื่อนเขาต้องทะเลาะกัน ไม่รู้สึกกระตูดใจมั้งเหรอ
กระดัก เสด็จพี่
ไม่สนใจ
ไอ้คนเนี้ยใจร้ายที่สุดเลย
ไม่จริงอย่าไปเชื่อนะ
ทำไม
มันไปปั้มน้องในกลางป่าน้องอุตส่าห์แกล้งท้อง
ใส่ความเหรอ
ใครปั้มใคร
นั่นแหละมาปั้มหนูดีกว่า
รูปร่างอย่างนี้จะไปปั้มเขาได้ไงคิดดูซิ ดูแขนนางเอกซิยังเสาเข็มต้นสน
เขาบอกฉันแล้วสิใครปั้มเธอ
แขนผมยังกิ่งลำไยที่จะไปปั้มมันได้ไง
เนี่ยคนเนี้ย
เขาปั้มเธอได้ยังไงเธอบอกฉันมาสิ
ปั้มหนูใหญ่แต่ในป่านั้นหนูแกเอาผ้านี่ยัดเขา
ใครปั้มเธอ
แล้วเป็นยังไง
ก็ปั้มหนูใหญ่หนูก็ไป
แล้วใครปั้มเธอ
แล้ว เป็นยังไง
แล้วเอาอะไรกันข้างหน้ามาเลยมา อดทนมานานแล้ว อุตส่าห์บีบเสียงให้เล็กกันมันมาตบตีนางเอกได้เหรอ
แล้วใครปั้มเธอล่ะ
เธอปั้มสัน
ปั้มฉัน
ปั้มสัน
เราเล่นกัน
แล้วทำยังไงมา เฮิร์ตขึ้นมาอย่าให้เฮิร์ตขึ้นมานะพี่ก็พี่ผัวก็ผัวเหอะ ตบตีไม่เข้าเรื่องเอาสร้อยมา
แล้วเขาฉัน
ก็เธอก็เหมือนกันเป็นผัวฉันแล้วนี่ก็เป็นผัวฉันอีกกลางป่าอีก
แสดงว่าพี่กับผัวน้อง ชายพจน์กับผัวน้อง
ผัวน้อง น้อง
ก็เป็นเมีย
น้องก็ผัวพี่
เมียสิเมีย
เมียพี่
น้องเป็นเมียพี่ น้องเป็นเมียชายพจน์ พี่กับน้อง เอามา รวมกันแบ่งคนละ3 วัน คือพี่เอา3 วัน อยู่กับชายพจน์3 วัน
อีกวันน่ะ
อีกวันไปไหน
ไปวัด
ไปทำไมไปขอข้าวพระกิน โชคดีโอกาสหน้าคงมีโอกาสพบกับเชิญยิ้มตลกยุคอวกาศอีกขอให้ท่านโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ